สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนบ่นมาว่าเออเป้หน้าจอเวลาเราใช้งานน่ะมันอยู่ดีบางทีมันก็กลายเป็นแนวนอนมันอยากให้มันเป็นแนวตั้งอยู่ตลอดได้ไหมก็คือล็อกหน้าจอให้เป็นแนวตั้งไปตลอดอะทำได้ไหมอันนี้มันก็ทำได้พี่ มันก็อยู่ในตั้งค่านั่นแหละอ่ามันตั้งค่าตรงไหนได้บ้าง ล็อกหน้าจอเป็นแนวตั้งอย่างเดียวอ่าอย่างเดียวเลยนะอ่าอันนี้มันก็มีสองสองทางให้คุณเลือกมันมีเส้นทางง่ายๆก็คือเอาเอาง่ายๆก่อนเอาง่ายๆก่อนค่อยยาก เอาง่ายๆก็คือเวลาคุณลูดหน้าจอนิ้วคุณลูดลงมาจากหน้าจอข้างบนเพื่อเปิดเมนูทางลัดเนี่ยนะพี่ลูดลงมาสักสองครั้งโอเคไหมลูดสองครั้งเนี่ยพี่จะเห็นฟังก์ชันอย่างนี้นี่อ่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันปัดได้นะคือปัดไปทางซ้ายปัดไปทางขวาได้เวลาเอานิ้วคุณลากอ่ะ มันก็จะมี เอ่อ เมนูฟังก์ชันต่างๆให้คุณเลือกใช้งานอันนี้เนี่ยมันไปหาเอาพี่ไปหาเอาผมหาให้ก็คือ อ๋อฟังก์ชันนี้มันเรียกตัวเองว่าอะไรอ่าฟังก์ชันนี้มันเรียกตัวเองอันนี้เราต้องบอกก่อนเราอยู่ใน ใน Moto จี ยี่สิบ อ่าอันนี้เนี่ยในเครื่องคุณมันก็แบบนี้แหละอ่ามันก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ยอันอันนี้เขาเรียกตัวเองว่าหมุนอัตโนมัติอ่าอันนี้บางอันก็จะบางยี่ห้อก็จะบอกล็อกล็อกหน้าจอแนวตั้งอะไรเขาก็จะเขียนให้คุณเข้าใจอ่ะคุณก็ไป เอ่อต้องตีตีความภาษาไทยนิดนึงเออแต่ละยี่ห้อใช้คำไม่เหมือนกันไม่ใช่ว่าทุกยี่ห้อใช้คำแบบนี้อันนี้ Pure Android ก็ใช้คำแบบนี้ก็คือหมุนอัตโนมัติอันนี้เนี่ยมันเปิดอยู่มันเปิดอยู่ก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้ก็คือเวลาคุณ เช่นเออเวลาดู Facebook อ่ะบางทีบางทีก็เข้าใจนะดูจะดูแต่ตัวอักษรบางทีต้องอ่านอ่านอ่านคอมมงคอมเมนต์อะไรเงี้ยหน้าจอแนวตั้งเนี่ยมันสะดวกกว่าถ้ามันเป็นแนวนอนมันดูยากมันโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าหน้าจอแนวนอนก็จะเหมาะกับแค่การดูคลิปวิดีโอซึ่งปกติไปกดขยายให้มันเป็นหน้าจอเต็มจอมันก็จะเป็นแนวนอนอยู่แล้วมันก็ไม่ได้จำเป็น บางคนก็เลยอยากได้แต่ล็อกอ่าล็อกก็ต้องปิดอ่าปิดให้มันเป็นสีเทาๆแบบเนี้ยพี่พี่ก็กดลงไปหนึ่งทีตรงนี้มันก็จะปิดฟังก์ชัน หน้าจอ หมุนเป็นแนวนอนอัตโนมัติให้พี่อ่านะหรืออ่าหรือหรือในเมนูทางหาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอก็ไปในตั้งค่าพี่ก็เอาไปในตั้งค่าหลังจากนั้นก็ไปเลือกหัวข้อการแสดงผลนี่การแสดงผลอยู่ตรงนี้กดลงไปหลังจากนั้นก็ไปกดคำว่าขั้นสูงข้างล่างตรงนี้อ่ากดแตะปั๊บคุณก็จะเห็นอ่าเลื่อนลงไปนิดนึงจะเห็นคำว่าหมุนหน้าจออัตโนมัติอยู่นี่มันเปิดอยู่เห็นไหมอ่าคุณไม่อยากได้ก็ปิดซะให้มันเป็นสีเทาๆอย่างเนี้ยอยากได้ก็เปิดขึ้นมาให้เป็นสีเขียว เพราะเอิญผมอยากได้อ่ะผมชอบให้มันหมุนเออขี้เกียจมานั่งแตะให้มัน นะเอออันนี้แล้วแต่ชอบ บางคนอยากได้ล็อกให้เป็นแนวตั้งก็ทำได้อ่าบางคนอ่ากลับมาอีกอีกแบบหนึ่งอ่าอีกแบบหนึ่งนอกจากแบบล็อกหน้าจอเป็นแนวตั้งอย่างเดียวแล้วเออพี่อยากให้มันเป็นแนวนอนในทุกหน้าจอทำได้ไหมอ่าอยากให้เป็นหน้าจอในทุกแนวในในทุกหน้าจอก็ทำได้คือเราอยากให้มันนอนหมดเลยเช่นนอนแบบเนี้ยเนี่ยหน้าจอให้มันนอนอย่างเงี้ยเนี่ยโอเคไหม มันก็ทำได้โดยการกดแช่ที่หน้าจอเอาไว้กดค้างไว้อย่างเงี้ยสักสองวิเนี่ยนะสักวิสองวิเนี่ยนะพี่จะเห็นนี่หัวข้อการตั้งค่าหน้าแรกมันอยู่ตรงนี้นี่กดลงไปในตั้งค่าหน้าแรกอืมนี่คุณก็จะเห็นหัวข้อ อนุญาตนี่อนุญาตการหมุนหน้าจอหลักนี่เมื่อหมุนโทรศัพท์เปิดฟังก์ชันนี้เอาไว้มันเวลาคุณพลิกโทรศัพท์ เป็นแนวนอนปั๊บ มันก็นอนเลยพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเออบางทีถ้ามันยังหมุนถ้าล็อกหน้าจอแนวตั้งแล้วยังไม่สำเร็จก็มาปิดฟังก์ชันนี้ด้วยไปอีกอย่างหนึ่งก็จะได้ล็อกด้วยก็อาจก็โอเคนะพี่นะก็พี่เปิดให้มันทำงาน อย่าลืมด้วยไอ้ตรงนี้เนี่ยนะไม่แน่ใจอ่าก็ปิดให้หมดก็แล้วกันถ้าอยากได้แนวตั้งแต่ถ้าอยากได้แนวนอนก็เปิด ขึ้นมาอ่าเลือกเอาแล้วกันแล้วแต่คุณชอบเอามาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับคำถาม แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ